เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาแตะไม่ต้องมาทัช
โอ้ย
บรรเทา เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมา เก้าสิบเจ็ด คะแนนสอบกลางภาคของเธอคือเก้าสิบเจ็ด
อืม
เราชื่อเวนิกา นั่งอยู่แถวสองริมหน้าต่าง คะแนนของเราคือเก้าสิบแปด เราอยู่ที่หนึ่งมาโดยตลอด ส่วนที่สองรองจากเรานะ ก็ไม่เคยมีใครแตะถึงเก้าสิบห้าได้
แล้ว
เธอมาใหม่ เธอเรียนดี เราไม่ได้ว่าอะไร แต่เธออย่ามายืนใกล้หิ้งที่เราอยู่ก็พอ
อ๋อ ก็คือเจอที่หนึ่งคนเดียวว่างั้น
ใช่ เราทำได้ เราเก่ง แล้วเราก็ชอบด้วย
เราทำได้ เราเก่ง แล้วเราก็ชอบเหมือนกัน ต่างกันคะแนนเดียวเราว่าไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะ
เจ้าใช่ปะ ได้เอาอย่างนั้นก็ได้ บอกลาความสงบสุขในชีวิตของเธอได้เลยบรรเทา เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาแตะไม่ต้องมาทัช
สายขนาดเนี้ย ไม่มีใครรังแกเธอได้หรอกเว
เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ
ดูละครรักร้ายได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพรื่อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ